ถูกเยอะสุดเขาถูกเท่าไรครับ
อ่ารอบนั้นน่าจะถูกเลขวิ่งที่ถูกกับอาสมประมาณห้าล้านนะตอนนั้นเข้ามา
โอ้
ห้าล้านนะ
ครับ
เลขวิ่งไม่รู้ว่าเขาเล่นยังไงแต่ว่าถูกมาห้าล้าน
อ๋อ
ค่ะ
แบบตอนนั้นเขาโทรมาแต่ละคนตื่นเต้นมาก
เออ
มันเป็นจำนวนเงินเยอะแต่ว่าสำหรับเขาก็อาจจะซื้อเยอะเขาก็จะว่าพอได้นะแต่สำหรับเราก็คือมันเยอะ
อืม
ค่ะ
ก็คือห้าล้าน
โอ้สำหรับเรามันถือว่าเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เยอะมากแล้วก็ของพี่เอดาหรือเปล่าที่ว่าเยอะอีกคน
สวัสดีคร
ส
ค่ะสวัสัดีค่
บสวัสดีพี่น้ำขิง
วัสดีค่ะ
ะ
นะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาที่อาสมโรคยามีข่าวดีจะมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมวันนี้นะครับมาตามแนวทางสูตรคำนวณนะครับผมของพี่น้ำขิงเนาะนะครับมีคนมาเรียนกับพี่น้ำขิงเยอะเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้เขาก็เอ่อโทรมาสอบถามอยู่ค่ะก็เยอะเลยค่ะของ
โอ้ก็มีมีเดินทางมาที่อาสมโรคยามาเรียนเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็คือเขาเดินมาทางเดินทางมาจากต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็แถวแถวแถวจังหวัดนี่ก็มี
โอ้ใกล้ๆจังหวัดของเราก็มีบุรีรัมย์ก็มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับผมส่วนงวดที่ผ่านมาเนี่ยแปดหกห้าถูกกันเยอะไหมครับพี่น้ำขิงตอนนี้
ตอนนี้หนูเห็นเขาถูกเยอะอยู่ค่ะเยอะ คนที่โทรมาก็ถูกเยอะ
โอ้ครับครับผม
ตัว ของคนเขียนก็ได้เยอะ
เอ
<laughs> ได้เหมือนกัน
อ ครับผมที่ว่าเขาเขาถูกเยอะๆนี่เขาถูกกันคนละกี่บาทครับพี่น้ำขิง
เขาไม่ได้ระบุแต่ว่าหนูว่าน่าจะเป็นหลักหมื่นหลักหลักหมื่นถึงหลักแสนแต่เขาไม่ได้บอ้กจำนวนด้วยเขาถูกเท่าไหร่
โอ โอ
ใช่ค่ะ
้
แต่เขาถูกเยอะ
ครับครับผม
เพราะว่าส่วนมากเขาก็อาจอาจจะซื้อตามกำลังบางคนเขาก็ถูกน้อยเขาก็ไม่บอกก็มีถูกเยอะส่วนมากคนถูกเยอะเขาจะมาบอก
เออ ครับแต่คิดว่าน่าจะมีได้เงินแสนในงวดเมื่อกี้เนาะ
ได้ได้ได้
ครับผมก็คือว่าตั้งแต่แปดแปดห้าสองแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาแปดหกห้าอีกเท่ากับสามตัวนี้มาสองงวดแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับผมก็คือหลายท่านเลยคนที่ตามแนวทางพี่น้ำขิงนี่มีโชคมีลาภกันเยอะนะครับท่านผู้ชมก็เลยงวดนี้จะมาตามมาย้ำแนวทางให้กับท่านผู้ชมแล้วก็มีข่าวเรื่องสำคัญจะแจ้งให้กับท่านผู้ชมก็คือ
ค่ะ
จะไม่ได้จุดเทียนคำวันที่
ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ค่ะก็คือจะเปลี่ยนไปจุดวันที่เจ็ดตุลาคม
ครับ
ค่ะเป็นวันออกพรรษา
อืมครับครับผมแล้วก็วันนี้เราจะมาย้ำเลขสองตัวแล้วก็วันวันที่ยี่สิบหกเราจะปล่อยเลขสามตัวใช่ไหมครับพี่ขิง
ใช่ค่ะวันที่ยี่สิบหกเราจะปล่อยสามตัวให้
อืมครับครับผมก็คือวันนี้เราย้ำสองตัวไปก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับเพราะว่าเลขสามตัวกับสองตัวมันคนละสูตรใช่ไหมพี่ขิง
ใช่ค่ะมันจะมีตัวมาเพิ่ม
อืมก็คือจะมีตัวเพิ่มอีกเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของพี่น้ำขิงด้วยนะครับสูตรสามตัวนะครับ เอฟ ซี ก็รอกันเยอะนะครับท่านผู้ชม อืม นะครับ
ค่ะ
วันนี้
ก็คือเพิ่ม เพิ่มมาอีก หนึ่ง ตัวใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะมันจะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวของสามตัว
อืม แล้วเลข สอง ตัวเพิ่มด้วยไหมคะ?
ไม่ค่ะยังอยู่ยังอยู่จุดเดิมยังอยู่
อืม
เดิมเลขวิ่งก็ยังอยู่ที่เดิม
ครับครับผม
แต่แค่อาจจะเพิ่มมาหนึ่งตัวในการจับสามตัวของวันนั้นใช่ค่ะ
ครับครับ อืม ครับ ครับผม ก็คือสูตรวิธีการคิดของสูตร สอง ตัวกับ สาม ตัวคิดเหมือนกันไหมครับ?
คิดเหมือนกันค่ะคิดเหมือนกันแต่ว่าแค่คำจำนวนตัวเลขเราไม่ได้เอาลงมาเฉยๆแต่ว่าสูตรสูตรเดียวกัน
อ๋อ
ค่ะมันอยู่กับจำนวนตัวเลข
ครับ อยู่กับจำนวนตัวเลขในตาราง
ค่ะ
ค่ะคำนวณจากจำนวนตัวเลขที่เราคำนวณออกมาสรุปผลของตัวเลขอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม ครับ ครับผม
แต่ว่ายังยังไม่ได้จับลงมารอวันที่ยี่สิบหกก่อน
อ๋อ ครับ ครับผม เนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราให้พี่ขิงนี่คำนวณแบบรอบคอบ คำนวณดี ๆ ก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับ จะได้ปล่อยลงช่องให้กับท่านผู้ชมนะครับผม
ใช่
เนาะ วันนี้ก็มาตามสูตร สอง ตัวย้ำให้กับท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่ขิงอันนี้เลยเนาะ
เพราะว่าบางท่านก็ยังไม่ได้ดูเนาะ
อืม
ยังอาจจะไม่ได้ดูคลิปต่องวดนะคะ
ใช่นะครับผมบางท่านก็อาจจะยังไม่เห็น
ใช่ค่ะให้ ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็จะมาวงกลมตัวเน้นด้วยใช่ไหมคะ สองตัว
ใช่ค่ะสองตัวเน้นๆเลยก็จะมาวงให้
อา ครับครับ เน้น เน้นหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะครับ
ใช่
แล้วก็พี่ขิงก็มีเรื่องจะประชาสัมพันธ์ด้วยเนาะ เกี่ยวกับเรื่องการเรียนอย่างงี้ใช่ไหมพี่ขิง
ใช่ค่ะใช่ค่ะสามารถเข้ามาสอบถามหรือว่าติดต่อท้ายคลิปได้เรื่องการเรียนสูตร
ครับ
ใช่คนที่มาเรียนสูตรเราจะมีเอ่อเครื่องให้ก็คือมีลูกแก้วว่านสลงที่ไว้หนุนโชคให้เราปังขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ หมายถึงคนที่มาเรียน
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับผม ก็คือจะมีลูกแก้วว่านซาหลงให้หนุนโชคหนุนดวงให้มันเฮง ๆ ปัง ๆ อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ เป็นยังไงครับพี่ขิงเอามาดูให้ ให้ ให้ดูหน่อยครับ เป็นยังไงว่านซาหลง
นะคะ อ่าสำหรับคนที่มาเรียนสูตรนะคะเราจะมีลูกแก้วว่านซาหลงเนี่ยค่ะเป็นลูกแก้วเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภใครที่ไม่เคยมีโชคมีลาภในการถูกหวยหรือถูกลอตเตอรี่สามารถบูชาไปได้
อื
สำหรับคนที่มาเรียนเราให้เลยก็คือเราให้ไปในคอร์สเรียนเลยแต่สำหรับใครที่ไม่เรียนก็สามารถบูชาไปเอ่อเสริมบารมีตัวเองได้ค่ะ
ม อ๋อ ครับ ครับผม อืม ก็ให้ติดต่อทางเบอร์โทรท้ายคลิปได้เลยนะครับท่านผู้ชม
ท้ายคลิปได้เลยค่ะใช่ค่ะ
เออครับ
แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้การงานดีหรือว่าอยากให้การงานกิจการรุ่งเรืองเนี่ยก็สามารถบูชาแล้วก็มีให้อีกก็คือบูชาสีผึ้ง
สีผึ้งอ๋อ พี่พี่ขิงยกอีก
ใช่ค่ะ
ยกขึ้นอีกหน่อยครับ อา โอเค ยก ยกขึ้น ยกขึ้น อา โอเคประมาณนี้เนาะ
สีผึ้งใช่ค่ะ
สีผึ้งนะครับ
ค่ะ
มีลูกแก้ววานซาหลง มีสีผึ้ง แล้วก็มีวิธีจุดเทียนคำ
เทียนคำถ้าอ่าสำหรับคนที่
อืม
อยากให้ดวงตัวเองดีขึ้นมากขึ้นก็สามารถจุดเทียนคำได้
ค่ะ
อืมครับ
เทียนคำนี้เราจุดไปนี่จะช่วยเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีให้กับตัวเอง
ครับ
ใช่ค่ะ เราจะจุดวันที่เจ็ดตุลาคม
อ๋อครับ เจ็ดตุลาคม
ใช่ค่ะ แล้วก็จะบอกก่อนนะคะที่ที่คนมาบูชาเนี่ย ปัจจัยส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือหนูอ่ะจะนำมา ช่วยทำบุญสร้างอาสม เพราะว่าจะได้ให้แม่ๆทุกคนที่เข้ามากราบไหว้อย่างเงี้ยค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
มครับครับผมก็คือเอามาสร้างให้คนไว้มาปฏิบัติธรรมที่อาสมอโรคยา
ปัจจัยใช่ ใช่ค่ะ ก็คือจะนำมาปูกระเบื้อง
อืม ครับครับผมตอนนี้ก็กำลังทำแท่นของอืมอืม
ใช่ค่ะ พระ พระมั่งมีค่ะใช่ค่ะ
ครับครับผมก็คือจะพัฒนาตรงนี้เพื่อให้อืมทาง เอฟ ซี ทางทางช่องเนี่ยมาปฏิบัติธรรม
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่ก็เลยเอ่อประชาสัมพันธ์กันก็คือปัจจัยส่วนหนึ่งก็คือที่ได้มาก็คือร่วมทำบุญด้วย
ครับครับผมก็คือวันวันที่เจ็ดเดือนตุลาเนี่ยจะมีอะไรบ้างครับพี่ขิง
เจ็ดตุลาเนี่ยก็จะมีการบวงสรวงใหญ่
โอ
บวงสรวง้ใหญ่แล้วก็จุดเทียนคำแล้วก็จะมีเอ่อ หมอธรรมเจ็ดร้อยล้าน
หมอธรรมเจ็ดร้อยล้าน
ใช่ค่ะเขาจะมาร่วมพิธีด้วย
อ๋อทำไมถึงชื่อหมอธรรมเจ็ดร้อยล้าน
แกเป็นคนเหมือน เป็น จะบอกไงไม่รู้ว่าเขา <laughs> ให้รายละเอียดได้ไหมหนูก็
อ๋อเป็นเป็นฉายาของเขา
ใช่ค่ะเป็นฉายาของเขา
เจ็ดร้อยล้านนี่ก็คือได้มาจากโชคลาภหรือเปล่า
อันนี้หนูไม่มั่นใจเหมือนกัน
เอองั้นรู้แค่ว่าหมอธรรมก็พอเนาะก็คือเขาจะมาทำพิธีบวงสรวงที่อาสมโรคยาอ่าใครอยากเข้าใครอยากมาเข้าร่วมพิธีก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ได้ค่ะสามารถเข้ามาเข้าพิธีได้
อืม ครับผมจับ จี พี เอส มาเลยที่อาสมโรคยา
ค่ะ
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชมเนาะ จับ จี พี เอส มาได้เลยนะครับผมใครสำหรับคนที่อยากมาร่วมพิธีเนาะก็ถือว่าเป็นงานที่ดีนะครับก็คือมีตอนกลางวันนี่จะมีการแจกทาน
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนกลางคืนจะมีการจุดเทียนคำกับบวงสรวงใหญ่
ใช่
เออนะครับคิดว่าลูกศิษย์ลูกหาของอาสมนี่คนน่าจะมาหลายท่านเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออเป็นสิบเป็นร้อยคนนะครับท่านผู้ชม
สามารถมาร่วมพิธีได้
ครับครับผมแล้วก็ถ้าอยากสนใจติดต่อบูชาก็เบอร์โทรท้ายคลิปนะครับ
คลิปเลยใช่ค่ะ
ครับครับผมเนาะแล้วก็ <coughs> แจ้งท่านผู้ชมด้วยวันที่ยี่สิบหกนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อย
ค่ะ ปล่อยสามตัวใช่
ครับครับผมอ่ะ
ติดตามนะคะติดตามเราอย่าให้พลาด
ครับผม
ถ้าพลาดแล้วจะเสียดาย
เออถ้าพลาดแล้วจะเสียดายเนาะอ่ะเดี๋ยวให้พี่ขิงเขียนตารางเลยนะครับท่านผู้ชม
<laughs> ใช่ ได้
ก็จะย้ำตัวเดิมให้กับท่านผู้ชมตัวเน้นตัวเด่นนะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมที่ท่านไหนที่ยังไม่เห็นเนาะท่านที่เข้ามาใหม่เพิ่งท่านท่านไหนที่เพิ่งมาติดตามทางช่องทางทีมงานของเรานะครับก็จะได้เห็นนะครับท่านผู้ชม หลายคนนะครับบอกไม่เห็นไม่เห็นเนาะในงวดที่ผ่านมาแปดหกห้า
ใช่ เลขจำนวนที่ว่าใส่ตารางที่เป็นจำนวนเยอะคือเลขวิ่ง ไว้ให้คนเล่นวิ่ง
อ๋อก็คือเลขที่มีเยอะที่สุดในตารางเป็นเลขวิ่ง
ใช่ค่ะ เหมือนเดิมเดี๋ยว วันที่ว่าจับสามตัวเดี๋ยวค่อยมาเพิ่ม
อืมครับครับก็คือสูตรสามตัวจะมีเพิ่มอีกอ่า
เดี๋ยวยัง ใช่ยัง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 ไม่ปล่อยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะรู้ก่อนนะจับถูกก็
ครับครับผม อ่า อ่าครับผมครับผม อ่ายังไงฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามเดี๋ยวเราจะ
อ่า
อันนี้ไปพร้อมๆกันเลยแอดมินก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเราให้พี่ขิงเนี่ยคำนวณดีๆก่อนแล้วค่อยมาปล่อยพร้อมกันเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ให้พี่ขิงคำนวณดีๆก่อนแล้วเราค่อยมาเปิดเผยพร้อมกันนะครับวันนี้ก็เอาสองตัวล่างไปก่อนนะครับ ล่างต้องบนด้วยไหมพี่ขิง สูตรสูตรล่างของพี่ขิงเนี่ยครับ
ค่ะก็
ต้องการบนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือมีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนและล่าง
อ๋อ
ก็คือ มาได้หมดทั้งบนและล่างให้ซื้อทั้งบนทั้งล่าง
ครับครับผม
งวดนั้นก็ออกห้าศูนย์ใช่ไหมคะ
ใช่งวดนั้นห้าศูนย์ล่าง
ห้าศูนย์ล่างเนาะ
อืม
งวดงวดที่แล้วก็ออก
ครับ
สามตัวแล้วก็ของตัวบนด้วย
ครับ ก็คือที่มันถูกมาหกเจ็ดงวดนี่ก็คือมันถูกแต่ว่าต้องซื้อกันไว้ทั้งบนทั้งล่าง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ออกตัวเน้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
อืมครับครับผม เนาะก็ให้ท่านผู้ชมกันไว้บนล่างนะครับถึงจะออกตัวเน้นแกก็ต้องกันบนล่างเพราะว่า การันตีไม่ได้ว่ามันจะมาบนหรือมันจะมาล่าง
ใช่ค่ะแต่ว่าออกแน่
อ่า ครับครับผม
ๆค่ะ แล้วหนูจับคู่ตัวที่ชอบเลยนะคะ
เอาเลยเอาเลยครับจับคู่เลยครับ
ถ้ามันเยอะก็สามารถจับ จับคู่เล่นใหม่ก็ได้ ถ้ามันเยอะ
ครับ
เพราะว่า มันก็เลขมันก็ไม่ได้เยอะจำนวนมันไม่ได้เยอะแต่ว่าเราก็กันไว้เฉย
ครับครับผม
หนูจับคู่ให้แค่นี้ก็พอ
อืมครับครับผม
ก็
อ๋ออันอันนั้นก็คือตัวที่ชอบใช่ไหมครับพี่ขิง
ตัวที่ชอบ
อืม
อันนี้หนูจับเผื่อไว้แต่ว่าตัวที่แบบหนูจะซื้อเลยชอบเลยน่าก็จะ ไม่ค่อยเยอะหรอกก็จะประมาณ ที่หนูชอบตัวนี้
อืมครับครับผม
ห้าสองแปดศูนย์เดี๋ยวงวดนี้หนูก็จะเอาอยู่ เผื่อไว้กันไว้
อ๋อครับ
ใช่ค่ะอันนี้หนูจับให้แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปจับเอาก็ได้ที่ตาราง
ครับก็คือที่พี่ขิงจับออกมาเป็นชุดที่พี่ขิงชอบนะครับแล้วก็วงกลมด้วยแต่แก่ชุดที่แอดมินจับก็คือชุดเต็ม
ใช่ค่ะ
อืมครับผมแล้ว ชุดเต็มบางทีมันอาจจะออกชุดแอนตัวตัวในชุดเต็มหรือว่าออกตัวกันครับพี่เข็มขิง
ส่วนมากจะออกตัวกัน
อืม
<laughs> ใช่
ตัวกัน
ตัวกันที่ไม่ได้เขียนลงก็จะมีเจ็ดสาม
อ้อ
สามศูนย์
ใช่
แปดสาม แล้วก็สามหก
ก็สามารถจับได้เหมือนกันงวดที่แล้วหนูก็ไม่ได้จับศูนย์ห้าให้
อ๋อ
มันก็ออกศูนย์ห้า
เออ ครับครับผม
ค่ะ
อืม
ถ้างั้นสมควรต้องทั้งกันไว้ทั้งตัวเด่นทั้งตัวกันเนาะ
ใช่ค่ะแต่ตัวที่ชอบเลยก็คือมีแค่นี้
อืม
มีหกเจ็ดแล้วก็หกแปดแปดศูนย์
ครับ ครับผม
หนูก็จะซื้อไว้อยู่เหมือนกัน
อืมครับ
ตัวตัวไหนบ้างนะคะตัวเด่น
ตัวหมายถึงตัววิ่งหรือว่าตัวชอบตัวชอบก็จะมีหกเจ็ดแล้วก็แปดหกหกแปดหรือว่าแปดศูนย์ศูนย์แปดก็ได้
ตัวที่ชอบ
ครับ
มีมีสามคู่ใช่ไหมคะที่ชอบ
มีสามคู่ใช่ค่ะ มีสามคู่ที่ชอบมากเลย คิดว่ามาแรง ก็คือแต่ว่างวดนี้ก็จะตามเจ็ดหก
อืม
กับศูนย์แปด
ครับ อืม ครับ
ตัวชอบชอบ
แล้ว แล้วที่พี่น้ำขิงถูกงวดก่อนนี่ถูกเยอะไหม ของ ของตัวของพี่น้ำขิงเองนะครับ
โอ้ยบอกได้ใช่ไหมบอกได้ไหม
บอกได้
ก็ได้กรุบกริบ
ได้กรุบกริบ ได้ ได้ค่าขนม
แค่พอค่าขนม
กรุบกริบอืม
ใช่
ครับผม หมายถึงตัวพี่ขิงเองก็ได้นิดๆหน่อยๆเนาะแต่ว่าสำหรับคุณแม่คนที่ถูกเยอะนี่ก็คิดว่าน่าจะได้เยอะพอสมควรเออ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่กรุบกริบกรุบกริบ <laughs> กรุบกริบก็ก็ก็ไม่เยอะไม่น้อยแต่ก็พอได้ใช้ใช่
เออ กรุบกริบ อืม พอได้ค่าขนมเนาะเออ
ใช่จ้ะ
นะครับ แล้วงวดนี้นี่ตัวที่พี่ขิงจะไปหยิบจับลอตเตอรี่นี่ตัวไหนครับ ที่อยากแบบในใจตอนนี้ในใจในใจ
ในใจหกเจ็ดเลย
หกเจ็ด
เจ็ดหกหกเจ็ด
อื ม
กลับด้วยใช่ไหมคะ
เออ ต้อง
ใช่ค่ะกลับด้วย
เจ็ดเก้าด้วยใช่ไหม โอ้ย หกเก้าหกเก้าเจ็ดด้วยใช่ไหม
เก้าไม่มี
เก้าไม่มีแต่ว่าหนูว่าเก้าไม่มาหรอก <laughs> อันนี้
อ๋อ ครับ ครับผม
ใช่หนูเน้นหกเจ็ดเลยหนูไม่ได้กลับเลยว่าจะเป็นเก้า
ครับ ครับผม
ใช่ค่ะ
ก็คือกลับก็คือหกเจ็ดเจ็ดหกอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตัวตัวนี้นี่จะมีสามคู่ใช่ไหมคะ
สามคู่ค่ะส่วนจับลอตเตอรี่จะจับหกเจ็ดจับไว้แล้วหนึ่งใบ
อืม ครับครับผม
แล้วแล้วอีกสองตัวจะเป็นตัวไหนนะคะ
อ่าแปดหกหกแปดแล้วก็แปดศูนย์ศูนย์แปดอันนี้คือให้กลับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ให้กลับด้วยไม่กลับเดี๋ยวเผื่อมัน พลิกแพลงได้
อ๋อ ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมตัวรองนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ผม
ใช่ตัวรองนี่รู้สึกว่าจะออกตัวรองแบบเยอะมาก
อืม เออ
ใช่งวดนั้นก็ออกตัวรอง
ครับ
ค่ะ
จับตัวรองให้จับคู่ให้ก็ออกตัวรองเยอะเหมือนกันแล้วก็
ครับ ครับผม
เลขจะออกประมาณโซนฝั่งขวา
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าต้องให้กันไว้
กันไว้
กันไว้ทั้งบนและล่าง แล้วก็ตัวกันตัวเด่นก็ต้องกันเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะว่ามันอาจจะออกในสูตรก็จริง แต่ว่าเราไม่ทราบว่ามันจะออกตัวเด่นหรือตัวรองเนาะ
ใช่แต่ว่ามันไม่ออกจากตารางยังไงก็อยู่ในตารางเนี่ยค่ะ
อืม ครับ ครับผม อืม ส่วนใหญ่คนที่เขามีโชคมีลาภกับพี่ขิงเนี่ย ส่วนใหญ่เขามาจุดเทียนคำกันเกือบจะทุกคนเลยใช่ไหมพี่ขิง
ใช่ค่ะก็คือ คนที่ถูกก็จะมีหนึ่งก็ดูคลิปน้องนิวก็มีที่โดนเนาะแล้วก็กับคนที่ว่าติดตามเราอยู่แล้วที่บูชาไปแล้วเราเขา ก็คือเขาเป็นคนติดตามเราอยู่แล้วเงี้ยแล้วก็มีลงให้บ้างเขาก็ถูกด้วยใช่ค่ะแต่ส่วนมากก็คือมาทางจากพี่เลย
อืม ครับ
โดยตรงใช่
เออ แล้วขออนุญาตถามได้ไหมครับ คนที่เคยถูกกับอาสมอโรคยาเนี่ย ถูกเยอะสุดเขาถูกเท่าไรครับ?
อ่ารอบนั้นน่าจะถูกเลขวิ่งที่ถูกกับอาสมประมาณห้าล้านนะตอนนั้นเข้ามา
โอ้
ห้าล้านนะ
ครับ
เลขวิ่งไม่รู้ว่าเขาเล่นยังไงแต่ว่าถูกมาห้าล้าน
อ๋อ
ค่ะ
แบบตอนเขาโทรมาแต่ละคนตื่นเต้นมาก
เออ
มันเป็นจำนวนเงินเยอะแต่ว่าสำหรับเขาก็อาจจะซื้อเยอะเขาก็จะว่าพอได้นะแต่สำหรับเราก็คือมันเยอะ
อืม
ค่ะ
ก็คือห้าล้าน
โอ้ สำหรับเรามันถือว่าเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เยอะมากแล้วก็ของพี่เอดาหรือเปล่าที่ว่าเยอะอีกคนนึงที่ว่าถูกลอต
พี่น่าถูกเท่าไรครับ?
ลอตเตอรี่กี่ละกี่ล้านหึที่แกเคยบอกอยู่หลักหลักร้อยหรือเปล่าที่ที่แกเคยบอกอะ
อ๋อ ถูกลอตเตอรี่อยู่สิงคโปร์ใช่ไหม?
ใช่
อื
อันนั้นก็ถูกเยอะเหมือนกัน
ม อ้อ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยเนาะแต่ละคนเนาะ
พี่เอดา ใช่แต่ว่าล่าสุดที่ว่าถูกเยอะที่เคยที่หนูมาที่ได้ยินก็คือห้าล้านเป็นเลขวิ่ง
อ้อ ครับ
ใช่ค่ะอัน
อา
แล้วสำหรับงวดนี้นี่วิ่งตัวไหนคะ
นั้นนะ วิ่งศูนย์
ศูนย์ เลย
ศูนย์เลยค่ะศูนย์กับเจ็ด
อืม ครับ ครับผม วิ่งศูนย์
ตัววิ่งศูนย์กับเจ็ด
ครับ
ให้เล่นวิ่งศูนย์แล้วก็เจ็ด
ครับ ครับผม ก็คือวิ่ง ศูนย์ กับวิ่ง เจ็ด บนล่างเลยใช่ไหมครับพี่ขิง?
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ศูนย์เจ็ดเผื่อไว้
ครับ ศูนย์ กับ เจ็ด นะครับท่านผู้ชมเนาะ เผื่อไว้นะครับ
รู้สึกว่าเจ็ดศูนย์ก็ค่อนข้างดังนะคะตอนนี้
เออ
ค่ะ
ครับ
เจ็ดศูนย์
ครับผม
อืม
แล้วสมมุติถ้าเลขพวกนี้อั้น พี่ขิงมีสูตรหนีอั้นไหม หนีอั้น
สูตรนี้อันเดี๋ยวหนูต้อง
ต้องปรับ
ก่อนเดี๋ยวกระปรับก่อนนะลองวันที่ยี่สิบหกเรามาดูกันนะมันจะทำได้หรือเปล่า
อืมครับ
ลองลองทำย้อนหลังดูก่อน
ครับ ครับผมเนาะ ที่มาวันนี้ก็ถือโอกาสบอก เอฟ ซี ไปเลยว่า วันที่ ยี่สิบหก เราจะมาปล่อย สามตัวพร้อมกัน
ไปสามตัว ใช่
อา นะครับ
ให้หนูแบบจับคู่เด่นๆดูวันดูขึ้นก่อนว่ายังไง
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดกันเลย สด ๆ กันเลยเนาะ
สดๆเลยหนูเขียนให้สดๆเลยสามตัว
เออ เออครับ เดี๋ยวจะไป อาจจะได้ไปขอปู่อยู่เกาะเศรษฐี
ใช่ค่ะ
นะครับ อา
วันที่ยี่สิบหกอย่าลืมติดตามนะคะยี่สิบหกนี้เราปล่อย
นะครับ ครับ ครับผม
ปล่อยสามตัว
ครับ
เน้น
ครับ แล้วแล้ว
แล้วแล้ว ก็ให้พี่น้ำขิงเน้นตัวรองนะคะที่พี่น้ำขิงไม่ได้เขียนลงค่ะอ่านให้กับท่านผู้ชมฟังนะคะบางทีก็จะแค่ตัวเน้นนะคะเผื่อมาตัว
เออ
ๆใช่
รองเนาะ
ตัวรองก็นี่ก็จับคู่แล้วเนาะก็เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดแล้วก็เจ็ดสาม
ครับ
สามศูนย์แปดสามแล้วก็สามหก
สามหกนี่เป็นเลขตัวเดิม
อืม
เลขตัวเดิมใช่แต่
นะคะท่านผู้ชม
เออ
ก็มีสิทธิ์ออกเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับ
ใช่ก็มีสิทธิ์ออกเหมือนกัน
อืม ครับ ครับผม
เพราะว่า
ตัวเดิมก็ออกได้นะครับท่านผู้ชม
ใช่
อืม
อืม
ออกแล้วออกอีกได้นะคะ
สามารถออกได้ออกได้
ครับ ครับผม
ไม่ล่างก็บนมันมันออกหกสามวันนี้อาจจะออกสามหกอย่างเงี้ยก็ได้
ค่ะ
อืมครับ
ใช่
ครับผม อันนี้ขออนุญาตถามพี่ขิงหน่อยได้ไหม สูตรนี้พี่ขิงเนี่ยไปเรียนมาเสียเงินกี่บาท?
อันนี้มัน ค่าครูมันมันมันอยู่ที่มันอยู่มันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ถือว่าเท่าไหร่แต่ว่าเราก็สามารถเรียนได้
อ๋อ
ใช่แล้วก็เป็นยานจากตัวด้วยก็คือเราคิด
ครับ
ปรับสูตรมา
ครับ
ด้วยตัวตนเองด้วย
อื
จับลองลองถูกลองผิดมาด้วยแล้วก็
ม ครับครับผม
ศึกษามาด้วยใช่ค่ะ
ครับ ก็คือเรียนมาแล้วมันก็ยังไม่ได้เดินดีขนาดนี้
ไม่ได้เดินดีขนาดนี้ก็เลยลองปรับ ปรับปรับเข้าดูว่ามันจะตรงหรือยังไงไหมตอนนั้นก็ก็ยังแค่
ครับ
ยังไม่ถูกตัวแบบตรงๆเป็นแค่ตัวกลับก็มี
ครับ
ก็เลยลองปรับ ปรับลองหาจำนวนตัวเลขที่มันจะเข้าหาแล้วมันลงตัวได้
อืมครับแสดงว่ากว่าจะมาถูกสามตัวตรงในงวดที่ผ่านมานี่ก็คือ
ก็ ก็ปรับ ปรับเรื่อย <laughs> ค่ะว่าแต่ว่าถ้าคนที่เรียนที่มาเรียนสูตรก็คือเราจะบอกอยู่นะว่าถ้าเราปรับตรงไหนเราก็จะบอกด้วยก็จะสอนด้วยใครที่เรียนเราจะมีวิดีโอสอนให้ใช่ค่ะแล้วก็จะทำให้ทุกงวด
อืม อืม ครับ อ๋อ
คนที่มาเรียนใช่สูตรนี้ใช้ได้ตลอดตลอดชีพแล้วก็สามารถปรับแล้วก็อยู่ที่ยานในการที่เราจับคู่ด้วยเป็น
ครับ อ๋อ
เอ่อเป็นดวงของเราด้วยในการจับใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับครับผม
เพราะว่าบางทีไปจับไม่ถูกคู่ก็ไม่ได้นะคะท่านผู้ชม
ไม่ได้ใช่ค่ะอยู่กับยานตัวเองด้วย
เออ ครับครับผม นะครับแล้วก็ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างว่าแล้วนะสูตรสูตรคำนวณบางทีมันก็อาจจะเข้ามันก็อาจจะหลุด
ใช่มันเป็นแนวทางให้เป็นทำเป็นแนวทางนะคะ
นะครับ ครับครับผม ครับครับผมก็ไม่ใช่ว่ามันจะถูกทุกงวดเสมอไป
ค่ะ
นะครับก็คือว่าของพี่ขิงเนี่ยคำนวณมาทั้งหมด กี่งวดนะครับ
อ่า
เจ็ดงวด
เจ็ดงวด
อา
เข้างวดงวดที่เจ็ดนี่เข้าสามตัว แต่ว่า งวดนั้นจะเข้าเป็นสองตัว เพราะว่าจะไม่ค่อยจับสามตัว
ครับ อืมครับครับผม
ใช่มีงวดเดียวที่ มีประมาณสองงวดเนอะที่เราจับสามตัว
ครับครับผม
ใช่ก็มีงวดนี้ที่เข้า
ครับครับ
สามตัวตรง
ครับก็คือจะถูกสองตัวมาประมาณสี่ถึงห้างวดนะครับแล้วก็จะมาถูกสามตัวอีกงวดหนึ่งเป็นเจ็ดงวดอ่าเป็นหกงวดเจ็ดงวดนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่แล้วก็
ก็ถือว่าเดินดี
ใช่ค่ะ แล้วก็ เอ่อให้เน้นย้ำนะคะก็คือคนที่มา เอ่อเรียนสูตรกับเราเนี่ยก็คือถ้าเราปรับสูตรหรือยังไงเราก็จะบอกในวิดีโอด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราจะถ่ายทอดเวเวลาเราทำตารางสูตรของทุกงวดให้
ครับ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่า
อืม
ว่าถ้าเปลี่ยนสูตรแล้วเราจะไม่รู้อะไรเงี้ยก็คือเราจะทำลงให้
อืมครับผมก็คือจะสอนให้อย่างละเอียดเลย
ใช่ค่ะ
อานะครับโอเคเนาะวันนี้ก็ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามไว้เลยวันที่ยี่สิบหกนะครับจะมาปล่อยเลขสามตัวพร้อมกันเลยไลฟ์สดนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอขอบคุณพี่น้ำขิงมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับยังไงก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นชุดเต็มสองตัวนะครับผมของสูตรพี่น้ำขิงนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามวันที่ยี่สิบหกด้วยนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เลขที่ออก